นิทานเสริมสร้าง EQ สำหรับเด็กอายุ 3-5 ปี หนังสือนิทานโดย กองส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข เรื่อง นีโม่น้อยในอ่างปลาใหญ่ ณ ตู้ปลาแห่งหนึ่ง ปลาน้อยนีโม่เห็นฝูงปลามีท่าทีกังวล นีโม่มองเห็นปลาทองน้อยนอนป่วยอยู่ ลุงปลาหมอบอกว่า ปลาทองน้อยท้องเสีย เพราะน้ำในตู้สกปรกมาก ลุงปลาเทศบาลก็อยู่เงียบๆ ไม่สนใจใคร นีโม่น้อยว่ายน้ำไปหาลุงปลาเทศบาล ขอร้องให้ช่วยทำความสะอาดตู้ปลา แต่ลุงเทศบาลปวดฟันจนทำความสะอาดไม่ไหว ได้แต่ร้องครวญคราง โอ๊ย ปวดเหลือเกิน นีโม่น้อยรีบไปบอกลุงปลาหมอให้มาช่วยรักษาลุงเทศบาลจนหายปวดฟัน และสามารถทำความสะอาดตู้ปลาได้ตามปกติ ปลาทองน้อยก็หายจากอาการท้องเสีย ปลาทุกตัวต่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเรารู้จักแสดงความสนใจ ใส่ใจ และช่วยเหลือผู้อื่น เราก็จะเป็นที่รักใคร่ของคนอื่นๆ และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข